โอ๊ย ทำไมวันนี้รู้สึกปวดหัวจังเลย เหมือนจะเป็นไข้ ปวดเมื่อยเนื้อตัว ฮะ หนูจะเป็นโควิด เอ๊ะ เรามี เอ ที เค อยู่นี่นะ ไปตรวจ เอ ที เค ด้วยตัวเองดีกว่า เป็นจริงๆด้วย ต้องรีบแจ้งหัวหน้าให้รู้ก่อน ฮัลโหลค่ะหัวหน้า หนูผล เอ ที เค เป็นบวกนะคะ
ขั้นตอนการเข้ารับบริการ เจ้าหน้าที่ทุกท่านสามารถ walk in ก่อนเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที อย่าลืมบัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่เพื่อยืนยันตัวเองด้วยนะคะ เมื่อมาถึงโรงพยาบาล ผู้รับบริการเดินมาที่จุดคัดกรอง แจ้งว่าเป็นเจ้าหน้าที่ในคณะเวชศาสตร์เขตร้อน และต้องการมาตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ท่านจะได้สแกน คิว อาร์ Code เพื่อกรอกรายละเอียด และเจ้าหน้าที่จะดำเนินการขึ้นบัตร เพื่อเปิดสิทธิการรักษาให้กับท่าน ท่านจะรอตรวจที่บริเวณจุดรับบริการ ข้างอาคารราชนครินทร์ หลังจากนั้น พยาบาลจะทำการวัดสัญญาณชีพ และสอบถามอาการของท่าน และนำท่านไปบริเวณ เอ อาร์ ไอ คลินิก เพื่อรอการสวอป ท่านจะได้พบแพทย์เพื่อประเมินอาการ และตรวจ เอ ที เค ถ้าท่านต้องการตรวจเพิ่มเติม เช่น อาร์ ที พี ซี อาร์ หรือ เอ็กซเรย์ปอด ซึ่งต้องเสียค่าใช้จ่ายเอง กรุณาแจ้งพยาบาล ท่านสามารถจ่ายค่าบริการได้ที่การเงิน ซึ่งตั้งอยู่ติดกับบริเวณ เอ อาร์ ไอ คลินิก รอผลตรวจ เอ ที เค ประมาณ สิบห้า นาที ถ้าผลเป็นบวก ท่านจะได้รับการรักษาแบบ Home Isolation โดยได้รับยา ปรอท เครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้ว และคำแนะนำก่อนกลับบ้าน ความรู้สึกของผู้ที่เคยป่วย ท่านรู้สึกอย่างไรกับการรับบริการแบบ Home Isolation ของโรงพยาบาลเวชศาสตร์เขตร้อน
ค่ะสำหรับวาลีนะคะ ตอนที่ได้อยู่ Home Isolation ของโรงพยาบาลเวชศาสตร์เขตร้อนนะคะ ก็ จะกักตัวทั้งหมด สิบ วันนะคะ อยู่ที่บ้านก็ทั้ง สิบ วันเนี่ยตลอดระยะเวลาทั้ง สิบ วันจะมีเจ้าหน้าที่คุณหมอแล้วก็พยาบาลนะคะ คอยสอบถามอาการแล้วก็สอบถามเรื่องของไข้กับการวัดออกซิเจนปลายนิ้วมือตลอดทั้ง สิบ วันเลยนะคะ ส่วนการถ้ามีปัญหาอะไรก็สามารถสอบถามคุณหมอได้ตลอดเวลาเลย ก็ตรงนี้ก็รู้สึกว่าอุ่นใจนะคะ แล้วก็รู้สึกปลอดภัยนะคะ มีคนดูแลเราตลอดเวลาทั้ง สิบ วันนะคะ ก็รู้สึกประทับใจค่ะสำหรับ Home Isolation ของโรงพยาบาลเวชศาสตร์เขตร้อนค่ะ
ค่ะตอนเป็นก็รู้สึกตกใจนะคะพอตรวจเจอค่ะต้องแล้วก็ตั้งสติได้ก็โทรบอกหัวหน้า หัวหน้าก็ให้เบอร์ทางโรงพยาบาลติดต่อ เพื่อที่จะเข้ามาตรวจ พี ซี อาร์ ค่ะ พอวันมาตรวจก็มารถส่วนตัว ตั้งแต่เช้าเจ็ดโมงค่ะ ก็ตั้งแต่กว่าจะตรวจเสร็จก็เที่ยงได้รับยาค่ะ ตอนกลับไปกักตัวที่บ้านก็จะเป็นห้องเช่าก็ค่อนข้างลำบากค่ะ เพราะคนเราไม่รู้ว่าใครรังเกียจหรือไม่รังเกียจแต่พอดีอยู่สองคนกับแฟนก็ โทรบอกเจ้าของตึกขอเปิดห้องอีกห้องหนึ่งเพื่อที่แฟนจะได้แยกกันอยู่อะค่ะพอเริ่มกินยาก็เริ่มเข้าระบบก็ เริ่มกินยาหมอก็จะมีถามว่ากินยาได้ไหม อาการเป็นยังไง ประจำวันของเราก็มีตรวจ ตรวจปอดวัดไข้ส่งในในไลน์ค่ะ วัดความดันออกซิเจน แล้วก็ออกกำลังกาย สามนาทีก็วัดวัดหลังออกกำลังกายอีกครั้งหนึ่ง วันวันละครั้งค่ะแต่ระบบ ห้องเช่าไม่มีใครส่งข้าวส่งน้ำเราต้องหากินเองค่ะ ก็เป็นอย่างนั้นแหละจนครบวันที่หมอให้กักตัวค่ะ ดีใจ ถามหมอว่า จะไปทำงานได้วันไหนครบกำหนดแล้วไปได้เลยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ก็อยู่ห้องก็ลำบาก แข็งแรงค่ะเพราะอาการไม่เยอะอะค่ะ ก็มีไข้อยู่สองวัน นอกนั้นก็ไอ ไอก็ดีขึ้นก็ อาการอื่นก็ไม่มีลิ้นก็ยังรับรสได้จมูกก็ยังได้กลิ่นอยู่ค่ะ
พอตอนตัวเองเอ่อทราบข้อมูลว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างเมื่อติดเชื้อก็ก็รู้เลยว่าเราต้องโทรแจ้งหัวหน้าภาคเราก่อนอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเราจะได้ กันกลุ่มเสี่ยงที่ที่เกี่ยวข้องแล้วก็สัมผัสกับเราในช่วงก่อนหน้าอย่างเงี้ยค่ะจากนั้นก็หัวหน้าภาคก็ก็มีการคุยกันมาก่อนเบื้องต้นเนื่องจากเราอยู่ในกลุ่มที่เสี่ยงอยู่แล้วเราระวังตัวเองกักตัวในช่วงก่อนหน้าแล้วพอเราทราบว่าเออเราก็บวกจริงๆหลังจากที่เราอยู่ในช่วงกักตัวค่ะก็หลังจากที่เราแจ้ง หัวหน้าภาคแล้วค่ะก็ เราก็ได้ติดต่อไปทาง ไลน์ อะค่ะของ TOPMED โควิดนะคะ Tracker ที่ของคณะอะค่ะก็จะมีเจ้าหน้าที่ตอบกลับมา ว่าแบบว่าถ้าเกิดว่าในกรณีที่เราตรวจ เอ ที เค เป็นบวกก็ให้เรามาตรวจที่คณะได้นะคะมา ในวันรุ่งขึ้นพอดีว่าวันที่เราแจ้งไปอะค่ะมันจะเป็นช่วงบ่ายละอะไรเงี้ยค่ะเสร็จแล้วก็พอวันที่มาค่ะก็เป็นวันรุ่งขึ้นเลยวันนั้นกำลังเริ่มมีอาการไข้มาพอดีนะคะแล้วก็มาก็ ที่ที่ของคณะเราของโรงพยาบาลนะคะก็จะให้ ติดต่อตรงบริเวณชั้นหนึ่งจะเป็นลานด้านนอกของโรงพยาบาลซึ่งก็ถือว่าจัดจัดที่ไว้ค่อนข้างดีเพราะว่าอยู่บริเวณด้านนอกอากาศถ่ายเทรู้สึกว่าก็สถานที่ก็เพียงพอนั่งรักษาระยะห่างกันโอเคค่ะก็ก็จะมีเจ้าหน้าที่น้องที่เป็น บุรุษพยาบาลนะคะก็มาช่วยให้ให้ข้อมูลก็น่ารักค่ะก็บอกว่าให้สแกน คิว อาร์ Code กรอกประวัติอะไรให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็อาจจะต้องมีข้อมูลค่อนข้างละเอียดเหมือนกันตอนที่เรากรอกใน ตอนที่เราสแกน โค้ดของของการที่จะเข้ามาขั้นตอนการรักษาค่ะต้องใส่ข้อมูลของการ ฉีดวัคซีนหรือว่าการสัมผัส เสี่ยงความเสี่ยงของเราในเรื่องของโควิดอะไรเงี้ยค่ะก็หลังจากนั้นก็ เรียบร้อยเราก็จะได้ไปถูกนำตัวไปตรวจสวอปนะคะแต่ว่าตัวเองได้ตรวจเป็น เอ ที เค นะคะแล้วก็ผล หลังจากนั้นก็จะออกเร็วเลยนั่งรอผลคุณหมอก็จะเรียกไปสัมภาษณ์อาการนะคะตรงบริเวณโซนที่ที่โรงพยาบาลจัดให้แต่ก็เป็นด้านนอกของของโรงพยาบาลนะคะเสร็จแล้วก็ หลังจากนั้นคุณหมอก็จะบอกว่าให้รอยานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าผลเป็นบวกอะไรเงี้ยค่ะจากการตรวจ เอ ที เค แล้วก็ ให้เราไปนั่งรอตรงจุดที่เป็นเต็นท์ที่จัดเตรียมให้อะค่ะ ก็ไม่ไม่ได้ใช้เวลานานมากก็โดยรวมก็ประมาณสักสองชั่วโมงรวมที่เราได้รับยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็ส่วนตัวก็มองว่าก็ก็ถือว่าไม่ไม่ช้ามากทุกอย่าง ขั้นตอนชัดเจนเรียบเรียบร้อยในภายในสองชั่วโมงได้รับยาแล้วก็ได้รับคำแนะนำในการดูแลตัวเองด้วยในระหว่างที่เราแบบ รักษาตัวที่บ้านเพราะว่าของตัวเองได้เป็น Home Isolation นะคะก็จะมีคำแนะนำ คุณพยาบาลก็มาให้ใบที่เป็นแบบคำแนะนำค่ะว่าเราจะต้อง สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้จะมีคุณหมอดูแลเราตอบแล้วก็คอยแบบตอบคำถามเรื่องของอาการหรืออะไรเงี้ยทุกวันโดยที่เราจะต้อง ทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะมีคำแนะนำนะคะแล้วก็ ของตัวเองนี่ก็พอหลังจากสแกนมันจะเป็น ที เอ็ม COVID Home อะค่ะที่เป็น ไลน์ ของผู้ป่วยนะคะก็จะมีคุณหมอเข้ามาในการพูดคุยกับเราทุกวันเลยนะคะว่าแบบวันนี้อาการเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยค่ะตรวจ วัดออกซิเจนจากปลายนิ้วได้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมีไข้ไหมมีอาการอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะของตัวเองรู้สึกประทับใจเพราะว่าคุณหมอเนี่ยให้การดูแลอย่างดีทุกๆวันแล้วก็ ช่วยคลายความกังวลในเรื่องของของเราหลังจากที่เราทราบเราก็มีความ ตื่นตระหนกเหมือนกันว่าแบบอ่ะเราควรจะปฏิบัติตัวยังไงนี่เพราะว่าเรา อยู่ในครอบครัวที่มีลูกด้วยมีคุณพ่อคุณแม่ที่อายุเยอะด้วย เราจะต้องทำยังไงเพื่อไม่ให้รับเชื้อจากเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอก็จะแนะนำ ด้วยแล้วก็รวมถึงตอนที่เราหายแล้วนะคะคุณหมอก็ถามถึงว่าโอเคเราตรวจเราโอเคดีแล้วแล้วคนอื่นๆในบ้านเป็นยังไงบ้างทุกคนมีอาการอะไรไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ จนหายดีจน ได้แบบ ครบสิบกำหนดสิบวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนถือว่า เรียบร้อยของขั้นตอนการรักษา ค่ะก็คิดว่าก็ก็ประทับใจค่ะจากการได้รับการดูแลผ่านระบบ service ของ TROPMED ค่ะ
ไอปั๊บก็มาที่โรงพยาบาลประมาณถึงประมาณแปดโมงครึ่งนะคะ แล้วก็ทำตามขั้นตอนของโรงพยาบาล ก็คือ เมื่อได้บัตรคิวแล้วก็นั่งรอในกลุ่ม วันนั้นมีอาการไอ ไอเป็นระยะไอห่างๆ แต่ว่าคนรอบข้างเนี่ย ไอกันเยอะมากเลย คนที่ไม่ติดเนี่ย น่าจะติดตอนนี้ได้เหมือนกัน ก็เลยรู้สึกว่า กลัวเหมือนกันค่ะ แต่ว่ารู้สึกว่า ตัวเองก็ไอเหมือนกัน แต่ไอน้อยกว่าคนอื่น หลังจากนั้นก็ไปไปเข้าไปนั่งรอ เพื่อที่จะ swab นะคะ พอได้รับการ swab เสร็จก็ ให้ไปเอ็กซเรย์ ได้รับผลว่าเป็นบวก ให้ให้ให้กักตัวที่บ้าน isolation อยู่ที่บ้านนะคะ ก็เลยที่บ้านก็เลยเตรียมตัว เตรียมตัวเพื่อรองรับเราอะ ก็ต้องขอขอบพระคุณ คุณหมอแล้วก็คุณพยาบาลที่ดูแลอย่างดีนะคะ ให้ ให้ความกระจ่างทางโทรศัพท์ อธิบายดีค่ะ
ขอให้ทุกท่านปลอดภัย เราจะสู้ไปด้วยกัน